ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมบอมนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Roblox กันแบบ Universal Time นะครับผมก็ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วย วันนี้ผมจะมาสอนทำ Gaster นะครับผมก็จะมี ต้องมีหัวใจเจ็ดสีก่อนนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นสีส้ม สีน้ำเงินนะครับผมสีชมพูแล้วก็สีแดงแล้วก็สีฟ้านะแล้วก็สีเหลืองที่สุดท้ายจะเป็นสีเขียวนะครับผมก็ แต่ละหัวใจเนี่ยมันจะเกิดไม่เท่ากันนะเนี่ยส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นหัวใจที่หายากสุดละที่ผมหามานะ ก็ขั้นต่อไปนะครับผมเราต้องมาที่ชายหาดนะครับผม แล้วเราก็ต้องเข้าไปที่ประตูตัวนี้นะประตูข้างชายหาดอะ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เข้าไปนะ ก็การที่เราจะทำตัวนี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็ ต้องไอ้นี่ก่อนนะ ต้องต้อง re stand ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวผมขอจะทำการแลกนี่ก่อนนะครับผม นะเป็นการแลกแลกหน้ากากนะครับผมก็จะเป็นหน้ากากแบบนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็ต้องไป re stand นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะถือให้ดูนะครับผมก็จะเป็นหน้ากากแบบนี้นะครับหน้ากากอันเดียวกับตรงนู้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการ การที่เราจะทำเราต้องไม่มี stand อยู่ในตัวเลยนะ แบบที่เราใช้ตอนเนี้ยต้องไม่มีนะเดี๋ยวผมขอไปหาก่อน หาที่รีก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหาไม่เจอ อืม ก็ที่ผมทำผมทำในเซิร์ฟรวมนะ ผมลองไปทำในเซิร์ฟวีแล้วแล้วมันกดแลกไม่ได้นะครับผม ก็แนะนำให้ทำในเซิร์ฟรวมนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมเจอที่ re stand ข้างหน้า อ่ะคนนี้เขาเก็บไปแล้วต้องหาใหม่อ่ะเอาเจอเจอละเจอละ โอ้โอ้ แตกเออเซิร์ฟรวมนี่มันเดือดจริงๆเลย โอเคนี่นะ เรียบร้อยผมไม่มี stand แล้วนะตอนนี้ ไม่มี stand โอ้โหโดนอยู่เวลาแล้วก็กดใช้ไปเลยนี่ แล้วก็กด Z นะเพื่อเรียกมือออกมานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมสอนอะไรอีกก็สามารถเม้นบอกได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ